สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ละพันกว่าผมเป็นบาทดู
ใส่แบบว่า
ใส่หอด10เทือบบ่นี่ไม่น่าเถื่อนี่คือเปลี่ยนใช้บ่ใส่หอด10เทือเถื่อ เพี่ใส่สองเทือแล้วก็ทิม
ใส่
หมายถึงว่าใส่
อันนี้คือวิธีเหรอ
แม่นเป็นวิธี
ชุดไหนนี่
ชุดไหนก็ได้
นี่ฉันยังไม่มีรองเท้าใส่กับชุดนี้ไงฉันเลยซื้อมาใส่กับชุดนี้ เพราะว่าชุดนี้มันใส่เถื่อ มาได้ไงใส่ชุดนี้
ขอให้นักวันโชคดี
เด้งดึง
อันนี้ไม่เรียกเท่าไหร่อันนี้สบายนอนไหนนอนลงดิ นอนคู่กัน
เอียมันจะ
เท้าหลุด
มันจะ
โอ๊ย
มันจะบอกอาร์ตเอื่อยนอนไปแล้วเว้ยไม่ตุดหน่อย
นอนตะแคงแหม
อ๋อ
นั่นเห็นไหม เออ
ไม่นอน
นอนให้รีวิว
รี
รีวิวก่อน
อ๋อรีวิว
กูถ่ายคลิปแล้วสิล่มตาย
รีวิวรถ
เออ
รีวิวรถ
เห็นไหม
กระเป๋าฉันเดะ
ห่วย บอกหยัง
กระเป๋าถือนั่นกระเป๋า
เอาเราคือบอกลงมา
เอาฉันนึกว่าข้อไม่ให้ฉันเร็ว
เดี๋ยวไปหาเคลียร์เพื่อนพวกนี้สิอาจจะของ
เดี๋ยว
ให้หนูโทรหาพี่เอให้ไหมคะ
โอ้ย
คือบอกคนหา ไม่อยากสำคัญอย่างหมดเหรอ
มีเงินนี่แน่นอน
เอากลับไปได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ได้ยุก็ยุบ้านนี่ ต้องหา นูซี่รับเด้อ
กระเป๋าเอื้อย กระเป๋าอันบ้างอยู่โต๊ะนั่น โอเค
ไม่ออกจากบ้านเลยโอ้ยยังบอกจากซอยอยู่จากซอยบ้าน
มันออกจากซอยป่ะ
ยังบอกจากหน้าบ้าน
โอเคเลย
พี่คอยดู
เมื่อกี้คือโยนมันไปไกล
นี่ใส่
จริงเหรอ
มาไกลแล้ว
ไหน
ยังไม่ออกหันกลับไปยังเจอซอยบ้านเราอยู่
โอ้ยกระยุปากทางแหม
ที่ไหน
กระยุปากทางกับไกลอยู่ด้วยล่ะ
วัดป่าดอนบงนี่ดิ
ไกลอยู่นะ
วัดป่าดอนบง
ไม่ตอนแรกหนูนึกว่าหนูเรียนมาเลย
วันนี้น้องอ้อยไปเลี้ยวไปเล่นหลังเวทีที่สกล คือภาพน้ำอ้อยคือไปที่ไทยแลกเยอะด้วยไหม แต่อยากห่วงกันอย่างนี้
ไม่
ลูกปิดประตูดีๆนะลูก
ทุ่งถอเธอฉันสร้างสรรค์ทุ่งถอดูนี่ด้วย
บอกเมื่อกี้มันตั้งใจสอนซื้อมันได้เป็นไงฮะ
พวกตีนเจ้าของตีนพ่อฟ้าเฮี้ยนนี่ใส่ทุ่งถอหน่อย
มาเป็นรองเท้าผู้ดีแม่
ๆไม่มันไม่อยู่ตีนพ่อ
อยู่
มันคืออยู่สันนี่อยู่ข้างกล่อง
เพราะแม่เมื่อกี้เนี่ยมันไปกอกับอย่าง
มันเกือบนิ่งจ๋าเลย
จีน
ไม่พวกมันเล่เขาใส่อย่างนี้แหละ
แต่ทุ่งถอพวกตีนเจ้าของเนี่ยนะพี่น้อง
เป็นอย่าง ใครดีเยอะล่ะ
อีหลีมันรูด
บอลหลุดบอลหลุด
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ